พบสัญญาณบ่งชี้ถึงดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงใหม่ใกล้โลก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานที่มีความหนักแน่นบ่งชี้ถึงดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ในระบบดาวฤกษ์ที่ใกล้กับระบบสุริยะของเรา ด้วยระยะทางราว 4.5 ปีแสง ดาวเคราะห์ที่พบว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตดวงนี้อาจเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับโลกในแง่ดาราศาสตร์ และอาจมีดวงจันทร์ที่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์อันทรงพลังสามารถตรวจจับสัญญาณดาวเคราะห์ดวงนี้ในระบบดาวที่มีชื่อว่า อัลฟา เซนทอรี ได้เมื่อปีที่แล้วก่อนที่มันจะหายไปในการสังเกตการณ์ จึงทำให้นักดาราศาสตร์ต้องสังเกตการณ์อีกครั้งเพื่อพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริง การค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้สึกตื่นเต้น โดยเฉพาะเมื่อพบกับความคล้ายคลึงกันระหว่างดาวฤกษ์ของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะกับดวงอาทิตย์ของเรา ดาวเคราะห์ดวงนี้จะมีลักษณะคล้ายกับดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ในระบบสุริยะของเรา คือดาวเสาร์และดาวพฤหัส และจะปกคลุมไปด้วยก๊าซอันหนาแน่น นั่นหมายถึงดาวเคราะห์ดวงนี้จะไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตได้ แต่อาจจะมีดวงจันทร์ที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยได้